สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมากับเมนูไข่เจียวอีกแล้วนะครับ ไข่เจียวอร่อยๆสูตรบ้านๆนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าผมจะใส่วัตถุดิบอะไรลงไปในไข่เจียวสูตรเด็ดของผมบ้างนะ ขั้นตอนแรกนะครับ ตอกไข่ไก่สามฟองใส่ถ้วยนะครับ นี่วันนี้ไข่ของเราเป็นไข่เบอร์ศูนย์นะครับ อ่า จากนั้นให้ใส่แป้งทอดกรอบลงไป และทำการตีๆคนๆให้ตัวแป้งทอดกรอบเนี่ยละลายนะครับ แต่ว่ามันก็จะละลายไม่หมดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปทอดแล้วก็กินได้ปกติแล้วครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปให้ใส่ใบโหระพาลงไป ใบโหระพานี้ผมเอาไปหั่นมานิดนึงนะครับ จากนั้นให้ใส่พริกขี้หนูสวนซอยลงไปนะครับ นี่เพื่อเพิ่มความเผ็ดความแซ่บให้กับเมนูไข่เจียวของเราจะได้ไม่เลี่ยนนะครับ จากนั้นใส่หมูสับลงไปครับ นี่ใส่หมูสับลงไปประมาณนี้นะ จากนั้นทำการคลุกเคล้าส่วนผสมเนี่ยต่างๆให้เข้ากันนะครับ ใช้ช้อนส้อมเนี่ยเกลี่ยๆตัวหมูสับให้กระจายตัวออกนะครับ มันจะได้สุกอย่างทั่วถึงนะ เทน้ำมันใส่กระทะครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วให้เทส่วนผสมของไข่เนี่ยลงไปทอด เราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าไข่เนี่ยจะสุกทั้งสองด้านนะครับ ช่วงเวลานี้ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งเลยนะครับ จะบอกว่าถ้าใครใช้กระทะเหล็กนะ ตัวไข่ก็จะสุกเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าที่บ้านผมเนี่ยไม่มีกระทะเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นเตาแก๊สปิกนิกอีกต่างหากนะครับ ความร้อนมันก็จะอยู่ตรงกลางนะ ผมก็จะต้องใช้เทคนิคต่างๆในการทอดนะครับ สีมันก็จะไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าเรื่องความแซ่บความอร่อยของไข่เนี่ยไม่แพ้กับใช้กระทะเหล็กเลยนะครับ อ่า ผมก็จะทอดไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางๆนะ เพื่อให้หมูเนี่ยสุกด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตักโปะบนข้าวแบบนี้ตกแต่งด้วยใบโหระพานะครับ อ่า เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ